สึกว่า
แล้วในใจรู้สึก
ในใจร้องไห้แต่ข้างนอกดูแกร่ง
ในใจก็ไม่อยากให้ไป
ข้างนอกดูแข็งแรงข้างนอกดูแบบอุ้ยเป็นสาวแกร่งละไปเถอะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งแต่จริงๆในใจแบบ แย่มากอ่ะพีคมากแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอืม แล้วตรงไหนไม่ได้ ตรงไหนที่ติด ไม่รักดีใช่ไหมที่เมื่อวานเราคุยกันว่า
ความอย่างอย่างบอกว่าความขัดแย้งในเนื้อเพลงมันก็คือแบบที่ครูเฟยพูดเมื่อกี้ใช่ป่ะคะเหมือนว่าพูดว่าให้ไปแต่ใจในใจจริงคือ
อ่า
ไม่ได้อยากให้ไป
จริงๆมันขัดแย้งกับใคร เพลงเนี้ยมันขัดแย้ง
ขัดแย้งกับตัวเอง
เออมันขัดแย้งกับตัวเองมันเกิดคอนฟ lict ของเรื่องเนี้ยคอนฟ lict ของเรื่องเนี้ยมันขัดแย้งกับ ความรู้สึกของตัวเอง เพราะจริงๆแล้วความรู้สึกแรกคืออะไรรัก
รัก
แต่ความหมายคือบอกว่าไปเหอะ
อืม
เนี่ยขัดแย้งกับตัวเองเราไม่ได้ขัดแย้งกับแฟนเรา เราไม่ได้ขัดแย้งกับแฟนเราว่าแบบ เออ แบบ ให้ให้ให้เขาไปอ่ะ คือเราไม่ได้อยากให้เขาไปถูกปะ
อืม
แล้วเพลงนี้อ่ะใครร้องร้องให้ใครฟัง เหตุการณ์เนี้ย
ก็น่าจะเป็น สมมุติถ้าเปรียบเป็นหนูก็เป็นหนูร้อง
อืม
แล้วก็ร้องให้แฟนฟัง
ให้แฟนฟัง
ให้แฟนฟัง
เออ
ให้คนที่รักฟัง
ใช่ หนูร้องให้แฟนฟัง ยังคบกันอยู่ไหม
ครบ
ณวันนี้ยังคบกัน เรากำลังจะบอกเลิกเขาปะ
ใช่ มันหนูว่ามันไม่ถึงขั้นบอกเลิกเลยอ่ะมันเหมือนว่าแบบ
อืม ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าแต่ว่าอันอันเนี้ยมันเหมือน
เตรียมใจเตรียมใจว่าแบบเฮ้ยเธอฉันเป็นคนไม่ดีละแบบอย่ามายุ่งกับฉันเลยอะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
เตรียมใจว่า เออช่วยไปเถอะอะไรเงี้ยอืม ใช่ กำลังกำกำลังที่จะบอกก่อนที่จะบอกเลิก
อืมแล้วตอนนี้หนูคิดว่าเหตุผลนี้คืออะไร
อืม
เหตุผลคิดว่าเป็นเป็นเกิดขึ้นเพราะจากตัวเราหรือเกิดขึ้นจากสังคม
หนูคิดว่าจากสังคมที่ อาจจะแบบ ทำให้เรารู้สึกเราถึงมันมานั่งคิดกับตัวเองว่าเออเรามันดีไม่พอ
อ่า
คือถ้าแต่ถ้าเริ่มด้วยตัวเองเราอาจจะยังไม่คิดถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อาจจะเป็นสังคมที่บีบเรามาบีบให้เรารู้สึกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันจริง
อ่า อาจจะเป็นอย่างที่บอกคือครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนเขาอาจจะมาบอกว่าเธอเลวอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อืมได้ ก็คือแสดงว่าเออ เรายังไม่ได้บอกเลิกแต่เราแบบเจ็บปวดทรมานถูกป่ะเพลงนี้ความหมายที่จะบอก
อืม
เหตุการณ์มันก็คือ เหตุการณ์คือ ผู้หญิงคนนี้ประชดหรือเปล่า ถ้าบอกว่าไม่ได้บอกเลิกอ่ะ
หนูหนูว่าตอนนี้มันไม่มีความประชดแล้วอะ
ไม่ประชดผู้ชายไหม
มันเป็นมันเป็นการสงสารผู้ชายมากกว่าแต่ว่า
อืมอืม
ถ้าพูดด้วยความนิ่มนวลอะผู้ชายจะไม่ไป
อืม
มันก็เลยต้องใช้คำพูดแรงๆให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราไม่รักเขา
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม ถ้าคิดแบบเรื่องเรื่องเนี้ยสมมติครูเล่าให้ฟังว่าสมมติว่า อารมณ์แบบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ ป่วยกำลังจะตายป่วยแบบเป็นโรคอะแล้วก็เอาแต่ใจแต่ผู้ชายไม่รู้นะ
อืม
ผู้ชายไม่รู้ว่าเขากำลังจะตาย แล้วก็แบบผู้หญิงคนเนี้ยก็รักผู้ชายคนเนี้ยมาก ผู้ชายคนเนี้ยก็ดูแลสารพัดทำทุกอย่างมาดีตลอดอะไรเงี้ย แต่เราต้องการบอกให้เขาว่าแบบอย่ามายุ่งกับฉันเพราะว่าฉันกำลังจะตายอะฉันกำลังจะไปแล้วอะ
อืม
แต่ฉันไม่อยากให้เธอเสียใจฉันไม่อยากบอกว่า ฉันกำลังเป็นมะเร็งฉันกำลังจะตายอะไรเงี้ย ได้หรือเปล่า มันรุนแรงขนาดไหนสิ่งที่เหตุการณ์
หนูว่ามันไม่ ถ้าเกิดเทียบความรุนแรงอะ ตัวผู้ชายอะจะรู้ อาจจะไม่รู้สึกว่ามันรุนแรงขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่แต่ความเป็นผู้หญิงอย่างประโยคแรกที่บอกว่าไม่อยากให้เธอร้องไห้อีกอะสมมุติถ้าเกิด
อืม อืม
เราร้องให้ผู้ชายแค่คำว่าผู้ชายร้องไห้อะมันก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วสำหรับเราใช่มันเหมือนว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ชายเป็นเพศซึ่งแบบน่าจะเข้มแข็งซึ่งน้ำตาอาจจะไหลยากกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่เขาร้องไห้เลยนะมันกลายเป็นว่าเราไม่ดีนี่นาอะไรเงี้ย
มันมากพอแล้ว ใช่ ใช่ อืม
ทำซะจนเขาร้องไห้อะไรประมาณนี้
อืม ได้ ก็นี่แหละคือว่าแล้ว ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้คบกันนานมา
หนูว่านาน นาน
อืม อืม ไม่รักดี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็คือเหมือนผู้หญิงมาบอก บอกผู้ชายให้เตรียมใจถูกปะเหตุการณ์มันก็คือ เอ่อ คิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเขาถึงมาบอกอยู่กันสองคนไหมหรืออยู่กับเพื่อน
หนูว่าที่จริงอยู่กันสองคนแต่เหมือนว่าต่างคนก็ต่าง ไปคุยกับเพื่อนหรือเจออะไรมาสักอย่างหนึ่ง
เพราะถูกสังคมกดดันมาก่อนแล้วจึงกลับมา
ใช่
มาเจอกันแล้วถึงได้คุยกัน แล้วคุยกันในเวลาปกติไหมนัดเจอกันไปเดทกันแล้วก็แบบ หรือว่าเตรียมใจมาละผู้หญิงคนนี้เตรียมใจมาละแบบว่าคิดจากบ้านละ พร้อมละที่วันนี้บอกว่า
อืมหนูว่าคิดแล้ว
เฮ้ยฉันโทรนัดแฟนฉันเพื่อที่ฉันจะมาแบบ
ใช่หนูว่าคิดแล้วเพราะว่าเขาดู ใช้คำหรือใช้อะไรที่มันมีเหตุผลที่แบบสมมติท่านท่านหนูจะบอกเลิกคนคนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งแบบหนูยังรักเขาอยู่เงี้ยถ้าหนูบอกเลิกว่าเออเราเลิกกันเถอะมันก็คงจะเขาก็คงจะไม่เลิกแต่ถ้าวันหนึ่งหนูพูดว่าหนูมีคนอื่นแล้วหรือหนูไม่ได้รักเขาอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ อ่า
คนอีกคนนึงก็จะรู้สึกว่าอ๋อเออเขาไม่รักเราแล้วเขาก็จะเดิ่นจากไปง่ายๆกว่าที่เราจะบอกเขาว่าแค่ว่าเลิกกัน
ใช เรายังใช่ นี่แหละเนี่ยมันก็คือความรู้สึกนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเรื่องนี้เพราะว่าเราจะเล่าเพียงแค่ว่าเราเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งแล้วเรากำลังจะไปบอกแฟนเราว่า อืมไปเถอะ
อืม
แต่เรายังไม่รู้เหตุผลเพราะเราก็ยังตัดใจไม่ได้เพราะจริงๆเราก็ยังรักเขาอยู่ อืมแล้วความเนื้อเพลงเพลงเนี้ยมันก็เลย ส่งถึงความทรมานอ่ะมันแบบอัดอั้นตันใจอ่ะคนร้องมันก็ไม่ได้มีความสุขคนร้องมันก็มีความทุกข์อยู่ว่าแบบมันก็แบบ ฉันก็ยังรักอยู่อ่ะ
อืม
แต่ฉันต้องบอกเธอบอกเลิกอ่ะคล้ายๆการบอกเลิกว่าแบบ
อืม
ไปเหอะ แต่เราก็แบบ เศร้ามากยังแบบ อืม จนจนสุดท้ายก็คือบอกว่าที่มีข้างหลังนะครับ ช่วงไหนไม่รู้ว่าต้องฟังจากเพลง
อย่าค้างคาอย่าเสียดา
เสียดายทำไมมันต้องสูงไปขนาดนั้นอะ
ย
เพราะว่าตอนแรกมันมีมันมีประโยคนี้มาอยู่แล้วถูกป่ะฮะมันมีค้างคาเสียดายเนี่ยมันมีตั้งแต่ อืม มันพูดมาแล้วรอบหนึ่ง ลืมคนไปเสียใจอย่าค้างคาอย่าเสียใจเปล่า เอ๊ะใช่เหรอใช่ประโยคนี้ปะที่มันคืออย่าค้างคา อืม
ตรงตรงเนี้ยค่ะแล้วมันจะมีโซโล่นิดนึงแล้วมันจะเป็น
อืม
peak peak แบบ ad-lib ขึ้นมา
อ่า คือคือมันกำลังบอกว่านี่ไงเขากำลังเล่ามาเขาพยายามไล่มาว่าโปรดเขาขอร้องก็ละเขาพยายามบอกทุกๆวิถีทางก็ละทำไมความรู้สึกตรงเนี้ยไงครูถึงบอกว่า มันแปลว่าอะไร มัน
นี่คิดว่าพอเขาพูดตรงนี้จบสมมุติว่ามันเป็นคำพูดนะคะ
อ่ามันจะพูดว่า
แล้วพอเขาพูดตรงนี้จบผู้ชายไม่เชื่อ
ใช่
ผู้ชายอาจจะแบบเฮ้ยอย่ามาไอ้นี่นะแบบ
ยังรักยังรักอยู่ยังไม่ไป
เราไม่ได้คิดว่าเธอไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยผู้หญิงก็เลยแบบแหกปากขึ้นมาว่าแบบเอ้ยบอกแล้วไงว่ามันแบบ
อ่า อ่า
มันเป็นแบบนี้
เลิกกัน บอกให้เลิกกัน
อะไรอืม
ถูกปะมันก็คือพีคแล้วอะความรู้สึกมันคือแบบว่าไม่ไหวแล้วว่าฉันอุตส่าห์พูดทุกอย่างฉันพูดดีก็แล้วฉันทำอะไรก็แล้วทำไมเธอไม่ไปแต่ฉันอะฉันก็จะแย่อยู่แล้วอะ
อืม
มันแย่จนแบบแย่จนถ้าแบบถ้ามันไม่มีตรงเนี้ย
อืม
ฉันก็ร้องไห้แล้วอะ
อืม
คือถ้าฉันไม่ระเบิดตอนเนี้ยถ้าฉันไม่ได้แบบ ออกไป
อืม
ฉันก็ไม่ไหวแล้วฉันก็พร้อมที่จะแบบฉันก็ก็แย่มากอะอืมฉันก็ร้องไห้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืมมันถึงความหมายตรงเนี้ยมันถึงจะบอกว่า ออกไปอย่ามายุ่งแบบอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าแปลเป็นคำนะแต่ความหมายพอเป็นเพลงอย่างที่บอกเป็นเมโลดี้เราก็คืออารมณ์ที่เรารู้สึกอ่ะ
อืม
มันมันถูกไล่ระดับไป มันถูกไล่ถึงเราจะลองซ้ำกันอีกรอบหนึ่งในคำเดิมแต่ทำไมเพลงมันต้องย้อนกลับมา มันต้องมีคำกลับมาเพราะว่าเราพยายามจะเน้น เราพยายามจะบอกเขาแหละสารเพลงเนี่ยมันสำคัญตรงไหน อืม ใช่ไหม มีตรงไหน ตอนร้องเนี่ยมีสติครบอยู่ไหม คิดว่าเขาแบบ
ครบ
เขาตั้งใจไม่ไม่กินเหล้าไม่มี
หนูว่าต้องครบเพราะว่า ไม่งั้นถ้าคนรักอยู่อะถ้าสมมติสติไม่ครบมันก็จะเหมือนกับ หาคำพูดที่มากระแทก
แป๊บนึงนะ
มามาสะเทือนหัวใจอีกคนนึงไม่ได้อะ
ครับ
อันนี้มันเหมือนว่าตั้งใจที่จะทำร้ายเขาเลย
อืม
แต่ว่าต้องมีสติครบ
ทำลายเขาหรืออยากให้เขา
ทำเหมือนเหมือนทำร้ายความรู้สึกให้เขาเลิกรักเราหรือรักเราให้น้อยลงเขาจะได้ไปไปจากเราง่ายๆหน่อย
อืม เพราะจริงๆเราอยากให้เขาเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะเราอยากให้เขาเจอคนที่รักเขามากกว่าเพราะเรารู้ว่าเราดีไม่พอ
ใช่
ถูกป่ะเราไม่ได้อยากทำลายเขาว่า เราไม่ได้อยากเลิก